สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแฟลตน้ำพองนะครับหลายๆท่านคงจะเคยเห็นวัตถุมงคลหลวงปู่พระมหาศิลามาหลายมากมายหลายรุ่นแล้วครับผมบอกเลยครับว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความพิเศษมากๆครับพิเศษยังไงครับรุ่นนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นเดียวเลยนะครับที่มีการที่ ใส่สิ่งของที่เป็นของพิเศษในเหรียญนี้ครับ มีคาถากำกับที่เป็นคาถาที่พิเศษมากๆเอาละครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมนะจะมีความพิเศษยังไงนะครับนะและพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ขนาดไหนจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่ลักษณะเหรียญเป็นยังไงผมบอกเลยครับพี่ๆไม่ควรพลาดสำหรับรายการนี้นะครับผมนะเอาละครับก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับดูรายละเอียดของพระลงกล้องส่องพระยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม
เอาละครับต่อมานะครับเราจะมาลงกล้องส่องพระดูรายละเอียดพระเครื่องของหลวงปู่พระมหาศิลาครับซึ่งถือได้ว่าเป็น อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่มีความสวยงามนะครับผมนะพิธีพุทธาภิเษกที่ ยิ่งใหญ่มากๆนะครับซึ่งพิธีวาระแรกนะครับเป็นวาระ วางศิลาฤกษ์นะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับอธิษฐานจิตร่วมกับหลวงปู่พระมหาศิลานะครับในวันที่เจ็ดสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับวาระที่สองนะครับอธิษฐานจิตนะครับ หลวงปู่พระมหาศิลาอธิษฐานจิตเดี่ยวที่สวนสงฆ์แกเปะครับนะในวันที่ห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถือได้ว่าเป็นสองพิธีที่มีความเข้มขลังมากๆรายการที่เราจะมาดูในวันนี้นะครับ จะเป็นเหรียญเมตตาครับ อ่าเหรียญเมตตาเนี่ยถือว่า มีความสวยงามและความคลาสสิกมากๆนะครับสำหรับเหรียญเมตตานะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมเอาออกจากซีลนะครับ ออกจากถุงรุ่นนี้นะครับความพิเศษนะครับเสน่ห์มนต์ขลังเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยครับว่ามาเต็มแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้อ่าเหรียญเมตตาเนี่ยครับเสน่ห์เนี่ย ดูจากด้านหน้าตรงนะครับเป็นเหรียญหน้าตรงที่สวยสมบูรณ์แบบมากๆครับรายละเอียดเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหอย่างกับเหรียญมีชีวิตเลยนะ ขึ้นลุ้งทั้งเหรียญเลยนะครับ สวยงามมากๆครับด้านหลังที่เห็นเป็นคราบตรงนี้แหละครับคือ จุดเด่นไฮไลท์สำคัญของเหรียญเมตตาหลวงปู่พระมหาศิลาครับ นี่ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความพิเศษมากๆนะครับผมนะสำหรับเหรียญเมตตานะครับเอ้าเรามาลงกล้องดูรายละเอียดเลยครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับเป็นเหรียญหน้าตรงอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามมากๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับรายละเอียดโอ้โหเส้นสายลายเส้นนี่ครับ นี่ด้านบนจะเขียนว่าเมตตานะครับ ตรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นการรันหมายเลขนะครับซึ่งจำนวนการจัดสร้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับประมาณนี้นะอ่าประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญประมาณนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประมาณนี้ครับสวยมากๆครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่มีเสน่ห์มากๆที่สำคัญครับด้านหลัง นี่ครับเป็นยันพระหุระมานครับ เป็นเหรียญที่เป็นยันพระหุระมานหรือว่ายันหนุมานนี่แหละครับโดยคำว่าพระหุระมานเนี่ยเป็นคำโบราณนะครับ เป็นคำโบราณนะพระหุระมานหนุมานเจ็ดขดนี่คือตำนานของหลวงปู่พระมหาศิลาเลยครับ อ่านี่ครับ นี่ครับด้านบนจะเป็นชื่อหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับด้านล่างนะครับจะเขียนว่าวัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยันที่ใช้พระหุระมานนะครับคาถาที่ใช้กำกับนะครับนี่คือคาถาสี่เกลอนะครับนี่ครับโดยจะอ่านว่าอ่านจากด้านบนมาก่อนนะครับกะละมะทะกิลิมิทิกุลิมือทึกุลุมุทุเกเลเมเทด้านบนเขียนว่าพระหุระมานนะครับ ตรงความหมายด้านในครับนี่ครับอยู่ระหว่างแขนตรงนี้จะเป็นเลขสิบสองไทยนะครับจะมีความหมายว่า พระคุณแม่เป็นธาตุน้ำมีกำลังสิบสองเท่า ตรงด้านขวาครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดครับจะเขียนว่าพระคุณพ่อเป็นธาตุดินมีกำลังยี่สิบเอ็ดเท่าครับนี่นะครับที่สำคัญนะครับที่ผมบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย นี่เป็นเหรียญรุ่นเดียวครับที่หลวงปู่พระมหาศิลา เมตตาให้ทาน้ำมันว่านโพงซึ่งหลวงปู่องค์ท่านมอบน้ำมันว่านโพงให้ให้กับลูกศิษย์เพื่อที่จะใช้ในทาในรุ่นนี้นะครับนะองค์ท่านเป็นคนมอบน้ำมันให้เองเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับนะสำหรับรุ่นเมตตานะครับนะนี่ครับ พุทธคุณของน้ำมันว่านโพงนะครับพุทธคุณของน้ำมันว่านโพงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะน้ำมันว่านโพง นี่นะครับสุดยอดวิชาของหลวงปู่พระมหาศิลาซึ่งเป็นรุ่นเดียวที่ถือว่าวิชาเนี่ยครบถ้วนกระบวนการเลยครับนี่รุ่นนี้ครับทาน้ำมันว่านโพงนะครับได้ทาน้ำมันว่านโพงด้านหลัง บางเหรียญที่ถ้ายังเป็นซีลเดิมเราอาจจะเห็นว่ามีคราบน้ำมันนะครับนะมีคราบน้ำมัน บางเหรียญอาจจะมีคราบน้ำมันแต่เหรียญนี้ก็ยังมีร่องรอยนี่ครับมีของน้ำมัน ก็ถือว่าสวยงามครับสวยงามเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามมากๆนะครับสำหรับรุ่นเมตตาของหลวงปู่พระมหาศิลาครับนี่สวยงามมากๆครับ ถือว่าจัดสร้างได้รายละเอียดดีมากๆเลยครับนะเดี๋ยวผมให้ชมทองแดงอีกเหรียญแล้วกันครับรูปงามนามไพเราะครับนี่ครับอีกเหรียญหนึ่งโอ้โหสวยมากเลย สวยจริงๆครับสวยจริงๆเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญที่ผมบอกเลยครับว่า พี่ๆเนี่ยโอ้โหเหรียญนี้ด้านหลังคราบน้ำมันนี่สวยมากๆพี่ๆเนี่ยถ้าเก็บไว้ใช้งานผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะ ทั้งเราจะได้ทั้งเรื่องของโอ้โหสวยมากครับ เรื่องของสรรพวิชาแล้วก็เรื่องของ ความสวยงามและครบถ้วนขบวนทุกอย่างเลยนะครับรุ่นนี้นะครับนะรุ่นเมตตานี่ นี่ครับ ทองแดงเนี่ย ถือว่าจำนวนการจัดสร้างเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ย ถือว่าน้อยมากๆนะครับน้อยมากนะ นี่ครับสวยมากสวยๆครับยอมรับเลยครับ สวยมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ รุ่นเมตตายันหนุมานหลวงปู่พระมหาศิลาครับ
ครับผมก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปลงกล้องส่องพระดูรายละเอียดเหรียญรุ่นเมตตาอย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของเหรียญขององค์พระองค์หลวงปู่ท่านยันพระหุระมานด้านหลังโอ้โหทาน้ำมันว่านโพงด้วยผมถึงบอกครับว่ารุ่นนี้น่าจับตามองและมีความพิเศษมากๆนะครับผมนะเอาละครับพี่ๆครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลาสามารถติดต่อผมได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ เอฟ แอล เอ ที สามสามเก้า อ่าหรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สอง ศูนย์ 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 สอง นะครับหรือว่าอยากเข้ามาพูดคุยอยากเข้ามาชมนะครับผมนะตอนไลฟ์สดก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ทาง Facebook แฟลตน้ำพองพระเครื่องเมืองอีสานได้ครับผมจะไลฟ์สดทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับหนึ่งทุ่มหรือหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมนะ ทางหน้าเฟซจะมีการแจ้งรายละเอียดก่อนนะครับผมนะเอาละครับก่อนจะจากกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับขอทุกๆท่านได้รับความขอบพระคุณจากผมแฟลตน้ำพองและก็ทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ